มันจังซี่ แล้วก็เจ้าละเมียเบิดก่อนล่ะ โทรศัพท์ข่อยก็ไปทางเขา <laughs> ปิดเอาเอง <laughs> โอ้ย มันแซง มันแซง ของกำลังใส่ มาทีหลังหมู่ กำลังทำ <laughs> กำลังลงหัวแล้วพี่น้อง ลงหัว ลงหัว เดี๋ยวจะให้เบิ่ง หัวใหญ่บ่ เอา มาแล้ว นัวสิหัวใหญ่ โอ้ย ซ้ำนี่ บ่ใหญ่ ว่าแล้วลงเลิกๆ บ่ใหญ่ ตรงนี้ สิซ้ำไข่ไก่ก็บ่ซ้ำ เอ้ย นัวสิ ซ้ำนี่ <laughs> โอ้ย มันอยู่เลิกมันก็ได้ โอ้ นี่ นี่หามนำกัน อันซ้ำกัน หามนำกัน อันซ้ำกัน เอ้ย บ่เร้าใจเลยมันข่อย หัวนี่บาด เออ นั่นล่ะ เป็นซั่นล่ะ มักเป็นแบบนั้นล่ะ ขาเหงาตัวนี้ โอ้ย ขาเหงา ขาเหงา นี่ก็ขาเหงาไหม ได้บ่ล่ะ จะเหงาไหม ตึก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 อยู่ไป โอ้ ทางนั้นเป็นไง เป็นหยังละทางนั้น หากเลย หากมัน เออ เออ หัวอ่องปองจังซี่ข่อยมักอยู่ มันอ่องปองจังซี่สู่หัวน่ะแหม พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งหัวนี้ กินข้าวแล้วก็สิหมานเด้อป่ะ กินข้าวแล้วก็หมานเด้อพี่น้อง หมานเด้อปู่ หมานเด้อปู่ กินข้าวแล้ว โอ้ ไข่ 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 ไข่อยู่พี่น้อง ได้หัวจังซี่หมดตาเขาก็บ่เครียดดอกจ้า เสียงแกะแกะ กี้เกือบมันสาบพี่น้องเอ้ย นั่นล่ะ เมื่อกี้สับ มันหัวเก่า เห็นไหม คนมันจังซี่ก็คือพ่อลูกเขาเด้พี่น้อง พ่อไอ้เจมส์เด้ เพิ่นมานำน่ะบ่ เต็มตา เต็มตาไว้ แต่หัวปีเลยล่ะ ว้าว เพลิน เพลิน เพลินมากเลย คนมันจังซี่ จะมันเนี่ย มันหงายเขา เคลียร์เขา คนมันจังซี่เขามัก เขามัก โอ้ยก็มีแต่มันหวานได้พี่น้องนะ โอ้ย สิสับหัวมันหันมา นั่นน่ะพี่น้อง โอ้ย สับไปแล้ว มันสับไปแล้ว มันสับหัวมันไปแล้ว นั่นน่ะ โอ้ย โอ้ย หัวมันยังอยู่สิ น่ะ สับไปแล้วนั่น อยู่ข้างล่างก็มีอีกพี่น้อง อยู่ข้างล่างก็มีอีก บ่สิเอาจังไหนล่ะ หัวมันก็อยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง โอ้ อยู่ข้างล่าง ลองคลำเบิ่งคิงเพิ่นกะดู มันอยู่จังใดอยู่นี่ คลำเบิ่งคิงเบิ่งกะเด้อ มันสิเอาลักษณะใดพี่น้อง หม่องนี้ก็มีอีกซะบ่ เอาแล้ว เอาแล้ว พี่น้อง เอาแล้ว มันก็เป็นหัวบ่ แม่นบ่นี่ แม่นบ่ ตั๋วข่อยบ่อยู่นี่ โอ้ย แม่นบ่ นี่ก็หัวมันซะบ่ แม่นบ่ แม่นบ่ โอ้ย จักสิแยกจังใดเด้อนี่ จักสิแยกไปทางใดล่ะ หัวมันต่อกัน เอางัดได้บ่นี่ โอ้ย หัวมันซะ โอ้ย หามใส่กัน นั่นล่ะ ว่าสิหัวใหญ่ ว่าหามใส่กันสามหัวมึงเนี่ย เอาว่ามันสิใหญ่ เนี่ย หัวน้อยๆจังซี่ โอ้ย คนละตีกวางๆ มึงเนี่ยล่ะ นี่หัวจังซี่ โอ้ย ก็ว่าข้อยสิได้หัวใหญ่ติดกัน โอ้ยเนาะ พาเบิ่งมันหัวเก่าพี่น้องล่ะ มันหัวเก่าเลย หัวใหญ่ๆล่ะ มันหัวเก่า มันหัวเก่าเพิ่นหัวใหญ่ๆนะ หัวเก่าเลยนี่ เอาบ่ได้ มันหัวเก่า เอาบ่ได้ โอ้ย ยังอยู่บ่น่ะ มันหัวใหม่อยู่พี้ อยู่ตาราง โอ้ย โอ้ย แกะบัดนึง โอ้ย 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 ได้หัวงามเลย เป็นสับเดียว สับอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สับ โอ้ย ไปสั่งเนี่ย สั่งเจ้าของนี่ ยังมาสับดีแท้ โอ้ย นั่น หัวงามไหม หัวงามเป็นยังจังสับจ้านี่ พุ้นน่ะ หวานเคิ่งพุ้นน่ะ โอ้ย บ่ได้ดีดอกพี่น้องเอ้ย ไปสับดีหลาย โอ้ย ดินกัน ดินกันเหนียว ดินเหนียวพี่น้อง ดินเหนียว ว้าย หัวนี่ ว้าย หัวงามๆเพิ่นสับพี่น้องเอ้ย โอ้ย เฮ็ดเจ้าของนี่ หัวเด็กหัวดีๆเพิ่นสับ ก็บ่ผ่านใหญ่ดอกพี่น้อง ซ้ำ สับซ้ำ เอ้ย หัว บ่ได้หัวใหญ่เด้ มันหัวใหญ่ๆมันเป็น โอ้น่ะ หวีออกซ้ำ แตกซ้ำ หัวซ้ำ มันเนี่ย หัวน้อยๆ หัวน้อยๆ หัวใหญ่ ลงเลิกซื่อๆ พี่น้อง หัวมันเขาอยู่นำกันนี่ เอ้ย น่ะ หัวนี่นะ ผสมเขียจ้านี่พี่น้องเอ้ย จำนี่ละ เอาขวดเขาเลยล่ะ จำนี่
เขาเจ้าละเมียเบิดก่อนล่ะ เอ๊ะ สิกลับบ้าน